ครับขบวน รถนำเที่ยวครับที่เก้าศูนย์เก้า น้ำเอ้ยกรุงกรุงเทพครับน้ำตก อยู่จุดตัดท่าเสาครับ กั้นลงแล้วครับ ครับลงแล้วครับ ก็เรียบร้อยครับเป็นดีเซลรางนะครับ นี่กำลังเข้าโค้งมาครับ นี่ครับดีเซลรางครับกำลังมาครับ ครับมาแล้วครับ เรามารอดูคันนำนะครับ ที เอช เอ็น ครับ หนึ่งหนึ่งสามสอง ครับเพื่อกันขึ้นครับ สี่ต้น รอครับผ่าน ครับขึ้นเรียบร้อยครับ น้ำตกไทรโยคน้อยนะครับคันนี้ ขึ้นไปบนเขาได้ เดี๋ยวตามด้วยสองห้าเจ็ดครับ นับขบวนสองห้าเจ็ดนะครับขบวนรถธรรมดาที่สองห้าเจ็ด ธนบุรีน้ำตกนะครับ เครื่องกั้นท่าเสาครับกำลังลงครับ มีรถฟ้า ครับสองคานะครับ คันนี้ ไปเรียบร้อยครับ เรามารอดูครับ ได้หมายเลขอะไรครับรถจากอันต้อม ได้มาแล้วนะครับ เรารอดูกันเลยครับ กำลังกำลังเร่งเครื่องมานะครับตอนนี้ โอ้เสียงครับเครื่องแคท มาแล้ว สี่หนึ่งสองห้า ครับเครื่องกั้นขึ้น โหสุดยอดครับ ร้อยครับผ่าน นี่ครับขบวนสุดท้ายครับในวันนี้ที่จะถ่ายกันนะครับ ขบวนรถธรรมดาที่สองห้าแปด น้ำตกธนบุรีนะครับ คือการนับเปิดสัญญาณเตือนนะครับ แล้วก็ลงเลยครับผม คันนี้ก็ลงครับ โอ้โห ร้อยครับ เป็นรถจากอันต้อมนะครับ เห็นนะครับกำลังมาครับอันต้อมเครื่องแคสนะครับ เครื่องกั้นก็กั้นเรียบร้อยครับสี่ต้น นี่นะครับกำลังเร่งมานะครับ เข้าโค้งมา ครับเข้าโค้งมาแล้วครับ นี่ครับโค้งมาอย่างแรงครับ ยอดครับ เครื่องแคท ซี หนึ่งสองห้า สุดยอด ไปครับสุดยอดครับโอ้ยคนโบกมือนะครับขอบคุณมากครับ ร้อยครับผ่านเรียบร้อยครับ ร้อยครับ ครับวันนี้อยู่ มาถ่ายแก้มลิงต่อนะขบวนสองแปด มาทานที่แก้มลิงครับต่อ หลังจาก ทานที่ Tha Sao ครับถ่ายที่ Tha Sao เรียบร้อยมาทานที่แก้มลิงต่อนะครับ รอดูกันเลยครับ นี่ก็เครื่องกั้นครับยังไม่ลงครับนี่ก็เป็น นะ ก่อนสถานีการนะครับ นี่คือเรียกว่าแก้มลิงนะครับ ตรงนี้นี่จะเป็น นี่นะครับ เป็นเหมือนแก้มลิงนะ น้ำเต็มเลยครับตอนนี้นี่ เดี๋ยวรถไฟก็จะมานะครับตอนนี้ นะครับเครื่องกั้นลงแล้วครับ เครื่องกั้นแก้มลิงครับกำลังลงครับ สุดยอดครับ ครับก็เรียบร้อยครับเรารอดูกันเลยครับ นี่นะครับเร่งเครื่องออกมาแล้วครับ อันต้อมรับเครื่องแคท นะครับกำลังเร่งมานะครับ ครับ เวลา สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ นะครับบ่ายสาม วันนี้น่าจะล่าช้าครับ ล่าช้าที่น้ำตกครับ ครับเร่งมาครับสี่หนึ่งสองห้า ครับมาแล้วครับ ไปครับ ยอดครับเครื่องกั้นขึ้น สถานีถัดไปครับ ที่อยู่รถทุ่งทอง เรียบร้อยครับผ่าน ครับขบวนสองเก้าครับ ธนบุรีน้ำตกครับวันนี้เวลา สี่โมงสามสิบนาทีครับเครื่องกั้นอู่ทองครับลงอีกทีหนึ่งครับ จากถ่ายท่าเอ้ยแก้มลิงครับ มาต่อด้วยสองเก้าออกมีรถจักรยานฝ่า เออไม่รู้เรื่องเลยครับ เอาอยู่นั่นแหละ อ่า จะวนเพื่ออะไร ครับเดี๋ยวรอดูรถจักรครับรถจักรอะไร
สองห้าเก้า
มารับอันต้อมครับ ครับมารับ ไปครับ สี่หนึ่งสามสามนะครับเครื่องแคท ผ่านเครื่องกั้นอู่ทองครับ การก็ขึ้นนะครับติดต้น อ๋อครับเข้าสถานีกลางนะครับ ร้อยผ่าน ขบวนเก้าหนึ่งศูนย์ครับ นะคนกั้นอู่ทองครับกำลังลงครับ เก้าหนึ่งศูนย์ครับรถนำเที่ยว น้ำตกกรุงเทพครับ รถก็ยังมีรถป่า เต็มเลย ครับเรือคานดีครับกำลังลง เรียบร้อยครับผม ผมรอดูคันนำนะครับ ครับดีเซลราง จะเป็น ที เอส เอ็น นะครับ หนึ่งหนึ่งหนึ่งสามครับ ไปแล้ว กันก็ขึ้นนะครับขบวนเก้าหนึ่งศูนย์ผ่านคุณก้านทองมาครับ ตามด้วยขบวนสองศูนย์นะครับพรุ่งนี้ครับ เจ็ดโมงครึ่ง รอครับ